สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพี่พี่น้องทุกคน FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานนะครับ นี่ก็เอิญละเด้อเนาะ
อือหือ
เอิญพี่ทุกคนมากิน อย่างก็
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาซาบะ
อืม
ถ้าเป็นบ่าวเหนือเป็นวัยรุ่นเป็นผู้บ่าวสักหน่อยไม่ได้กินเลยเนาะ ไม่ได้กินเลยใช่หรอเพราะบ่าวเหนือเป็น
สมัยตะกี้พันฮิตดื้อ
ฮิตอยู่แต่ก็บ่ไปกินกับเขานะเพราะว่าเขากินแต่เหล้าอันนี้มันจะมีแต่ผู้สาวได้กินแม่นบ่
อืม
ผู้บ่าวกินก็บ่ค่อยนี่เท่าใดแต่มากินกับสาวอีสานกินบ่อยอยู่
ผู้บ่าวก็กินแต่เหล้า
นี่สาวอีสานทับ
อืม
โอ้แซ่บๆเอาพอแล้ว
เรื่องไอ้อะ
โอ้ นี่ ปลาซาบะ แต่ก่อนบ่าวเหนือเรียกว่าปลาซาบิเนาะ
อืม
แต่พี่เพิ่นแนะนำว่าปลาซาบะถูกกว่าปลาทูไทยเฮาอีกเนาะสาวอีสานแม่นบ่
อืมอืม
เอาลุยสาวอีสาน ตับเนื้อ นี่อร่อย ครับขนมเส้นเกาหลี ขนมเส้นดำเอารสสาวอีสานห่อเบิ่งดู
ห่อให้
เอาไงอะ
เอาคำใหญ่บ่
เอาคำใหญ่ๆเลยเอาแบบสะใจเลย
เข้าปากไอ้ได้บ่สิ
เอาเท่าคำเข้าอีกนะ
อืม เข้าปากได้ไอ้ได้บ่คำใหญ่ๆ มื้อนี้ผักหลายหลาย ต้องขอบคุณน้องแต้ว
เนาะขอบคุณแม่ค้ารถไถ
อืม
มากมากเลย
ผักที่เพื่อนเริ่มเหลืองเนี่ยจะมันไม่ได้ขายเนาะ
เดี๋ยววันหน้าบ่
น้องแต้วก็เอาให้
เดือนหน้าบ่าวเหนือจะถ่ายคลิปรถไถอีกเนาะ
ไอ้น้ำจิ้มไหน
เอาได้ก่อนเอาลองหวานมาก่อน
น้ำจิ้มถั่วดินแผ่นก่อน
สารคือน้ำลายไหลแท้ เดี๋ยว
อืม
เจียงเอาอ่ะ
อืม
ข้างในมีอย่างเนี้ย
มีผักสลัดผักกาดขาว
ปลาทูอยู่ไหน
ปลาทูอยู่ในนั้นละ
ตี
โอ้ยฉันจะไม่ได้กินปลาทู
<laughs> โอ้ย ตึกว่าสาวอีสานมาใส่ให้ คำเริ่มเทิมเลย
ห่อไหม ผักชีอ้อ วันนี้ผักเน้นๆ
ทั้งนี้พ่อบ่าวเหนือว่ากินละลายไม่ประโยชน์
เป็นสารต้านมะเร็งสารอย่างนี้ดอก ผักอย่างก็มีประโยชน์ทุกชนิดแล้วเนาะถ้ากินได้ก็กินเลยจ้ะผักก็ได้
ครับ อร่อย น้ำจิ้มอร่อยเลย เยี่ยมครับ ครับ เราทานแล้วกัน
กินโลด กินได้หลายปานใด
ส่งไว้ด้วยครับ ขนมเส้นไทยด้วย
ขนมเส้นไทยใส่ขนมเส้นเกาหลีทั้งสองละ
โอ้ขนมเส้นเกาหลี ขนมเส้นดำในบ้านเขามันมีนะ ต้องชิมติดหน่อยๆก่อน ป่านี่ถ้ามีโอกาสได้ปิ้งปิ้งเขานะสาวๆเนาะ
ปิ้งที่แซ่บกว่าหอม
โอ้นี่บางหนึ่งไม่ได้ช่วยสาวๆนี่
ปลาทูปลาทูมันใส่หลาย แต่ก็จะพอเขาเอิ้นเมียงปลาซาบะด้วยเนี่ย
นี่ดิจะสารคำนี่กี่ดิ
ว่าหันได้เหรอน้ำจิ้มมันนี่
จิ้มนี่ละ แซ่บดี อย่างนี้เราสั่ง
พร้อม
ใส่เข้าไปเลยครับชอบแบบเล็กใส่ไปเลยครับว่าใส่ปลาใต้มาสารเนาะ ย่องบนแอบทีหลัง
ค่อยใส่เอา หมูกินผัก
ผักสาเหรอ
สาระเน
สาระแหน่หอมด่วนนี่ หอมด่วนไทยเอาเลย
กินก้านพร้อม เอง
โหระพา
มันเป็นผักที่มันออกเหลืองช้ำๆแน่แล้วรถไถเพิ่นจะเอาไปขายต่อเพิ่นก็ย่างขายบ่ได้เนาะแล้วน้องแต้วก็เลยเอาให้แล้วก็เลยเอามาใส่เนาะ ใส่อันที่มันเน่าๆออกจะเอาอันดีไว้กินก็ได้กินอยู่ขอบคุณน้องแต้วเนาะ
ขอบคุณน้องแต้วขอบคุณหน้า ขอบคุณแม่ค้า มันก็ มันบริวารเน่าแม่ค้าแบ่งให้มากิน
แม่ค้าคนแบ่งให้มากิน
ขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆนะครับน้องแต้ว
แต่พี่เพิ่นอีกผู้หนึงจะไว้ซื้ออย่างบูพี่เพิ่นทางก็มาสองเที่ยลืมถามซื้อ
ดูหน้าก่อนหัวหน้าผมล้อรอครับเดี๋ยวหัวหน้าไปถามเพิ่นดูนะครับ ภาษาการกินมันด้วย
บัวหุ้ย
ไอ้หยัง
กันนะ
เอาไป
กินพร้อมกันเลย
อร่อยเลย นี่น้ำจิ้มนี่ สุดยอด ลุยเขาสาวๆ ผมเจ้าเข้านี่เนาะ
หืม
อิ่มอยู่เนาะ
ไอ้พวกนี้ที่มากินข้าวอยู่รู้สิ
โอ้แซ่บๆนี่แซ่บๆต้องคำใหญ่ๆ แต่ขนมเส้นมันเฮามันจะแบบเป็นมันจะแบบมันแน่นแบบนี้นะเนาะ แม่นบอก
เสียบปลาทูไว้ก่อน ค่อยกิน นี่
ซ่าแท้เนาะ พอแล้ว อือหือ อืม ครับผม จะบอกไหนเหรอ
ว่าไง ว่าไง
หืม
ว่าแซ่บอ่ะ
อืม
หรือว่าพี่ที่เฮ็ดหรือเฮ็ดให้พี่เบิ่งกันละแซ่บทั้งสองเลยน้ำจิ้ม
หืม โอ้โห แม่
นะ
ไม่ใช่ปลาทูน้อยแท้
โอ้คำ
เนาะ
ใส่
นี่ไง
แต่จะไม่ได้กินผัก โอ
อ๋อ้
ย
ภาษาอีสานใส่ปลาทู
ก็มันมามันห่อใหญ่แล้ว
เอาเนาะ
ก้างอะ
เอาไหม ใช่บอก
อืม
นี่ละผู้หญิง กินอะไรก็กินให้มันอย่างเหรอ เป็นว่า
อืม
กินให้มีสุขภาพสำหรับผู้หญิงนะครับ แต่ผู้ชายนี่มันสนนะผู้ชายนี่
อืม ทำไมจีบกันไม่อ้ายกับประกล้ากินขนมเส้น
ต่อละเจ้าของด้วย
อืม
จีบกันทำไมนะครับ อยู่ไต้หวัน
อืม
ผู้สาวไปเที่ยวหาผู้เบา ไปกับแข้งเหมือนห้าคนเนาะ
อืม
ผมทำขนมจีนเลี้ยงผู้สาวมีเงินไปซื้อเนื้อนี่ <laughs> ผมไม่จำได้ทุกวันนี้เลยเด้ สายสารอายไปแล้วไม่กินขนมจีนข้าวคุณแล้ว
แต่จังว่าเป็นผู้สาวบ่กล้ากินเลยเนี่ยขนมเส้นไปโรงเรียนบ่กล้ากินขนมเส้นเลยเนี่ยสมัยเรียนมัธยมบ่กล้ากินขนมเส้นเลยเนี่ยจะอายผู้เบา
ผมจ้องเลยนะครับห้าคนจ้องสาวอีสานคนแรกกันดิปิ้งเลยแหละมือแรกเลย
เด้อ สวยกระโมนฮะ
บอเชยอะนะ <laughs> บ้านสาวสาวบ้านนอกเลย ใส่เสื้อสีส้มๆเนาะ <laughs> เราในข้างแหลก
ใส่เสื้อแตงโมสีส้ม
บ่าวเหนือไป ตักขนมเส้น
อืม
บ่าวเหนือทำน้ำยา ป่า
แบบเป็นนี้
น้ำยาป่านิ้นว่าบ่าวเหนือเขาไปใส่ไข่เนาะ
อืม
สาวอีสานไอ้ หนูเองก็พูด ภาษากลาง หนูไม่กินถั่วงอกคุณเหรอ
เอาเขาไปกินยี่หลี
หนู
แต่ฉันอยู่โรงงานถั่วงอกหังบ่มักถั่วงอกคนไหนใช่
โอ้โห เดี๋ยวพักอะไรก็
อืม
สะระแหน่ โหระพาต้นหอมเนี่ยใส่ทีหลังมาใส่คำใหญ่มันแบบได้แล้วครับ เป็นครับแบบนี้ต้องนี่ก็
อืม
พี่สาวผมคนหนึ่งพี่เจนนี่เนาะโอ้สุดยอดผมกินคุณนะ ครับ
อืม
อร่อย อะไรยกแล้วคุณบอก
อืม
มีอยู่วะ จริงเป็นอาหารภาคไหน ทุกภาคกลาง
นะ
ทุกภาค
ทุกภาค แม่มากๆเลยเนี่ย
ถามเลยนี่
อืม
ผู้บ่าวถ้าเป็นผู้บ่าว17 18นี่ มีโอกาสได้กินเนี่ย ถ้ามีแฟนอีหลี บ่เหนือจะไปนั่งกินแบบนี้มีเด้ถ้าคบกันตอนช่วงกินเหล้านะ มีเด้
แต่วันนี้ผู้บ่าวไปเที่ยวดู
บ่ส่วนน้อย แต่รุ่นสมัย โอ้ก็ บ่าวเหนือนี่ มีดอกมากินน้ำเนี่ยต้มไก่ลาบไก่ลาบเป็ดนะ
ไม่ใช่มา
โคตรขอโทษนะครับโคแฮม สาวสารพูดได้เกี่ยวกันไหม โคแฮมสุนัขนะครับขอโทษนะครับสมัยแต่ก่อนนั่นเนาะแล้วก็20 ปีเนาะกล้าพูดได้เนาะ
อืม
วันนี้นี่บ่าวเหนือก็อายุแก่ พอประมาณเอาไป เนาะ
อืม
สมัยบ่าวเหนืออายุ17
ไปที่เท่าเถิบแล้ว
อร่อย
ภาษาเกาหลีวันละคำ เสื้อ
เสื้อ
อืม
ครับ
เว้าซ่าๆเดี๋ยวพี่เพิ่นบ่ฮู้เรื่อง
มีพี่คนหนึ่งเนาะ เรื่องหนึ่งปัญหาบอกบ่าวเหนือมาว่า พี่บ่าวเหนือ
เวลา
เวลาคุยกับคนเกาหลีหรือคุยเท่าแก่
แปลให้ฟังนำเด้อครับ
ช่วยๆแปลให้ฟังเลยครับโอ้ผมก็ โอกาสหน้าเนาะ ที่ผ่านมาก็ขอโทษ แต่บ่าวเหนือก็พยายามจะแปลให้ฟังเนาะ
แต่ก็ขอบอกล่วงหน้าเลยนะจ้ะอาจสิแปลบ่เป๊ะก็บ่ฮู้เนาะ
อาจจะแปลแบบเป๊ะนะครับขอ
เพราะว่าบ่าวเหนือกับสาวอีสานก็บ่ได้เก่งภาษาเนาะ
ก็ไม่ได้เก่งภาษาก็มาศึกษาอยู่ในเกาหลีเนี่ยเนาะแต่เรียนมาแค่นิดหน่อย
เดาๆเอาจ้ะ
เดาๆเอา นี่ครับเสื้อภาษาเกาหลีวันนี้บ่าวเหนือคำหนึ่ง สำหรับพี่ที่ติดตามพี่บ่าวเหนือและอยากดูภาษาเกาหลีเนาะเสื้อภาษาเกาหลีเรียกว่า อด อดเนี่ยครับอด สระโอเอาอ่างดอเด็ก
ไม่จิตหน่อย
เลขเจ็ดหน่อยนะครับ ตีเนาะ อด เลขเจ็ด อดครับ ที่บ่าวเหนือได้
โอ๊ตแปลว่าเสื้อ
เสื้อ แปลว่าเสื้อ อดแปลว่าเสื้อนะครับภาษาเกาหลีนะครับ ก็พอเพียงในเรื่องขอโทษขอสุมาพี่น้องถ้าบ่าวเหนือพูดผิดไปนะครับ กินกินน้ำกินพุงมือใส่ กินกิน
นี่ก็
กินพุงมือโคตรแซ่บเลยนี่โคตรแซ่บเลย
ไอ้มักน้ำจิ้มอันนี้ไอ้ยกไปทางพุ่น
ภาษาไหนกินยัง
บ่มักอันพุ่น
เอาเลยไปกันกันเอา หรือวิเอ็มพักเลย แซ่บ
กินทั่วตัดได้เนี่ย
ผักขมด้วน ผักชีร่อมอยู่เลย ใส่เข้าไป
นี่ผักไม่ได้ชื่ออยากกินเต็มที่
เนี่ยอร่อย วันไหนทำงานมาเมื่อยๆก็มากินแบบนี้เนาะ หายเลยเนาะ พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปกลับไปสู้รบต่อครับ เหมือนกับ
สู้รบถึงงานถึงเขาแก่
อิรัก อิรักกับอิหร่านนี่แหละไป บ่าวเหนือก็รอแต่พี่เขากดซับไคร้บ่าวเหนือเดี๋ยวบ่าวเหนือจะเล่าประวัติการทำงานอยู่ในเกาหลีเนาะ บ่าวเหนือจะเล่าอยากเล่าขนาดเลยว่าคนอยากมาเกาหลีก็มีทั้งดีและร้ายครับ มีดีคือเดียวเอาเงินเขาเนาะ
อืม
สะกดซับไข่บ่าวเหนือด้วยนะเนาะ
อืม
เดี๋ยวบ่าวเหนือจะเล่า การทำงานอยู่ในประสบการณ์ของบ่าวเหนือเลยไป และบ่าวเหนือเคยไปอยู่ เคยมีหมู่มีพวกอยู่สวนอยู่อย่างนี้เนาะ
อืม อืม
มีทุกการทุกงานครับ อยากจะมาเล่าให้ฟัง
มันถ้าเฮามาเมืองนอกบ่ว่าประเทศใดจ้ะก็ดีทุกประเทศสำหรับคนที่บ่ได้เรียนหนังสือ
อืม
คือบ่าวเหนือกับสาวอีสานน่ะจะบ่มีปริญญาไปเนาะ
อืม
มาเฮ็ดงานเมืองนอกก็ดีกว่าอยู่ประเทศไทยก็เมื่อก่อนสาวอีสานเคยเฮ็ดงานโรงงานอยู่ประเทศไทยคือกันจ้ะแต่พ่อแม่มีหนี้มีสินหลายถ้าอยู่ประเทศไทยก็หาเงินใช้หนี้ใช้สินให้พ่อให้แม่บ่ทันจ้ะ ก็เลยได้มาเมืองนอก คิดฮอดบ้านอยู่เนาะ
ที่ฮอตไลน์ไปแล้ว
แต่ก็ได้อดเอา
ที่ฮอตไลน์ไปแล้ว
อืม เมื่อก่อนก็อยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะจะเฮ็ดงานโรงงานอยู่กรุงเทพ
บ้างพี่มันเขียนมาว่า อยากฟัง ซีรีส์บ่าวเหนือ ตอนต่อไปแน่ การทำงานในเกาหลีเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ
อืม
มีหลายหลาย บางคนมาจะบ่เคยมาสัมผัสในเกาหลี
อืม
บางครั้งบางคนเหมือนมาแล้วก็เพื่อนอาจจะว่าดีก็ได้ บางครั้ง
บางคนก็ดี
ก็มีดีบ่มีดี บ่าวเหนือก็ ไปเจอเถ้าแก่ดีก็มีบ่ดีก็มีขอย้ายไปเลยนะครับ
ใส่กะทิหลายๆ กินเมี่ยงเนี่ยมันบ่ดีใช่ไหมมือเปื้อน
เนาะ นี่ละ พักบ่าวเหนือปลูกอวดแน่นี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 ่ ซึ่งเพิ่นมาปลูกหรือว่าเนาะ
อืม
บ่ได้กล้าหรอก ซื้อกล้ามมาปลูก อันนี้ก็ขนมจีนก็อวดเนี่ย เป็นขนมเส้นเกาหลีนี่ เส้นนี่เป็นเส้นบีเมียนเนาะสาวสันเนาะ
อืม
ไม่กินเลย ซื้อมาแล้วมันเหลือ
เส้นเขาเอามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเย็น เฮ็ดขนมเส้นเย็น
ถ้าให้บ่าวเหนือเลือกนะสาวสัน
อืม
ให้กินกับน้ำพริกเมี่ยงป่าเลยเนาะ
อืม
ไอ้หวานๆนี่แซ่บกว่านะ
แล้วแต่คนมักนะบ่
ที่อันนี้มันต้องกินกับปลาดิบ แม่นบ่ โอ้สาวสันได้กินค่อยกินปลาดิบ
เป็นกับหอยแมงภู่
กินหอยแมลงภู่ กินหอยแครง
อืม
ไอ้ของสดๆนะ
หอยแครงกับน้ำจิ้มมันนี่
ที่นี่ดิ โอ้บ้านหนูเคยสั่งกิน
กินเมี่ยงปลาแล้วก็คิดฮอดแม่แม่มากๆแม่สาวอีสานมากๆจะเมี่ยงปลา ทำกินกับหมี่ขาว
มีขาว ต้นหอมเมื่อกี้ หอม ที่บางคนมาดูเขานี่น้ำลายไหลเลยเนาะ ว่าคอมเมนต์ว่า ทำได้จิตใจกันแท้ อร่อยนะครับมันเนาะล้ำล้ำ
บ้านเนืองสาวอีสานกินเพื่อ พี่เสมอเลยจ้ะ
นี่ครับ ดูเสื้อเบาเหนือ มันเป็นเสื้อฮดแล้วเนาะ มันเป็นหุ่นออก เมื่อวานเบาเหนือไปสั่งน้ำหนักข้างนอก บ่ไหวนะครับอาทิตย์หน้าได้สั่งเสื้อใหม่แล้ว ใส่บัตรได้ ครับ นะ
ได้ นี่บ่
เรา เอาเนื้อปลาได้น้อย
เว้ย เนื้อปลากินน้อยเดียวกินขนมเส้นหลายๆเนาะ
นี่ชิมนี่กับขี้ชิมคำเดียวใช่ไหม
ขนมเส้นถือกว่าปลา กินขนมเส้นนี่หลายๆกินเนื้อปลาน้อยเดียวทั้งหมด
ผักกาดนี่หวาน เรากินก็ต้องมีพริกมีปลามีอย่างแบบมันแน่นๆ นี่เป็นน้ำจิ้มเหรอ Seafoods
Seafoods แต่ไม่ใส่น้ำตาล Seafoods เผ็ดถึงพริกเผ็ดถึงขิง
หอมหญิง
หอมขิงหอมกระเทียม
ถ้าเกิดชอบที่จัดต้องแบบนี้เนาะ อร่อย
ข้าวปลา
ครับ ครับนะ เอาก่อน หนูเลียมือผมขอโทษนะครับกินสองคน ผักนี่แซ่บแบบ จริงๆเขากินแต่ขนมจีนกับน้ำจิ้มนี่ก่อนอร่อยเลย เนาะ
ไม่ต้องมีปลา
ต้องมีป่า ถ้าจะรักษาสุขภาพนะเนาะ
เนาะปลาก็เพื่อสุขภาพอยู่
โอ้ติ
แต่พูดถึงว่าถ้าประหยัด ไม่ต้องใช้ปลาก็ได้
มันต้องใช้ปากก็ได้
ย้ำเดี๋ยวว่ามีปลาเขาก็กินเลย
แซ่บ ผ่าน แซ่บ ผักกาดนี่หวานหวาน สายมิดซิลิ
กล้ากินเยอะปากห่วย เป้ากิน
มิดซิลิครับได้กินของแซ่บเดี๋ยวมาพูดอย่างเลย
เป้ากินจะประชันไอ้ด้วย
มิดซิลิเลย ยัง
มันจะพักเนี่ย มันก็แก้ขาวเลย
เออไอ้ทำนี่กันหมดเลย เนี่ยแล้วว่าย่านกินนะเอาเลย
ถ้ากินจะปลาทูไอ้
แซ่บ อร่อย อร่อยเลย เอาใส่ปลาทูเนี่ยเอา
อ๋อใช่แล้ว
ที่
ไม่ใช่หลายๆเปลืองปลาทูเพ้ง
ปลาทูนี่ถูกกว่าปลาทูไทยเยาอีก ปลาซาบะนี่ แต่บ้านเรานี่แพงกว่าปลาทู
เมืองไทย
ไทยเฮา
อยู่ประเทศมันเนาะ ไม่เป็นไร
จบคลิปละ ล้นมือ
ไม่กินบริจาคที่กินเอากินเอา ได้ไม่กินบริจาคที่กินเอากินเอาขึ้น จ้า
ที่ก่อน ไปกินต่อ ทำเลย ไปชี้รอบเนี่ยอร่อยเนาะสาหร่ายเนาะ
อืม
หอมหอม เหมือนกับใบบัวบกบ้านเราเลย เนี่ยนะครับ บ่าวเหนือสาวอีสานก็ฝากคลิปนี้ด้วยเนาะ
อืม
กินนิ่มท่านนิ่มเลือกเวลาครบไปแล้ว เดี๋ยวถ้าบ่าวเหนือกินนานๆไปโกพี่เบื่อแต่มันก็โหลดลงซ่าหน่อยนึงนะครับเนาะ
อืม อืม
บ่ทันใจพี่เขาขอขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
อืม
ก็เวลาตอนนี้ไปเดี๋ยวขอบ่าวเหนือ กินต่ออีก แต่บ่าวเหนือจบคลิปแค่นี้ก่อนติดตามคลิปหน้านะครับขอให้พี่ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกคนเหมือนบ่าวเหนือและสาวอีสานวันนี้เนี่ยนะครับกินเข้าไปแต่เขาเหลือไปเก็บในนึงเนาะอย่าไปกินจน
อืม
เกินเจ้าของหา
อืม
ครับผมก็ฝากคลิปด้วยนะครับคนเข้ามาใหม่ก็ช่วยกด Subscribe บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บายสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนจ้า
ครับผ ม